บายดีปะลุงอุปะอุสนมอนเจ้าปะลุง มันเลาะตลาดปะลุงไง หมากระทัน ผักกาดหัวมันเผาหมากกระโพดเห็ดเข็ม อิหยังก็ยายอันนี้นะ อ่ะน้องวีไปก่อนนะปะลุงไง
ทุ่งเลยได้ไปโรงเรียนเพชร หมูเจ้านะคายอ่อนบ่กุ้ง
เห็ดในถุงก็เท่าไดบอก
ชื่อเมื่อเขาเอาเลยใช้ค่ะ
ถุงเท่าไดเห็ดนะ
สิบพัน
อ๋อถุงละสิบพัน เห็ดเข็มแพงเลย สามถุงสิบพัน เอาไปไว้กระตายอดเด้อ ผูกไว้เด้อ
น้องวี่จะเพิ่ง
อืมน้องวี่เจ้าเห็ดแล้ว
วี่ถือก่อน วี่ได้สูตรสามสูตร
น้องบี้ได้สามสูตรปะลุงเลยแต่ว่าน้องเยี่ยมยังยังบ่ทันได้พอสูตรน้องเยี่ยมสิขาไปซื้อปักซองมาอื่นปะลุงเลย ก็ขอบคุณ
ว่าไปปักซองญาติอันเหือ
ป้าหลายๆเด้อที่ฝากเงินให้น้องบี้ซื้อเสื้อผ้าขอให้ป้า
สบายดีพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวย
ขอขอบคุณอะไรเด้ออันป้าลุงที่ส่งเงินมาให้อัน
น้องบี้
ครอบครัวแล้วแม่ครอบครัวก็หน่อยก็นั่งชาวมีเนาะ น้องมีได้เงิน ขออยู่ดีไม่แห้งเด้อป้าลุงขออยู่ดีไม่แห้งให้มีสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยเด้อ
แม่น อันนี้ก็ของน้องบี้อีกเด้อปะลุงเลย
แม่น
น้องบี้ได้สามสี่สุด
มีความสุข ว่า น้ำหนาวแห้งพี่น้องเลย
เล็กย่างแล้วก็เนี่ยสิบวงมาลงแล้วก็เน็ตทีบ
สบู่
สบู่ยาสหัวยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ซื้อเครื่องใส่เลยปะลุงเลย พอไปเลาะอีกในตลาด ได้ยังมากิน ตอนเช้า เออเจ้าเจ้าชื่อยังมากินยาย
จักคือไง
ซื้อยังวะสิ ยังบ่หูเลย
อ่าเมื่อไรเนาะ
หืม
อ่า
อืมแล้วก็สิเมื่อแล้ว ก็แคทยังทะละเมื่อแคทนะ เมื่อเมื่อหรือว่ายังบ่ได้เมื่อวะ
เดี๋ยวคิดจะอันว่าจะก่อนลูก
กินหมดซะก่อนน้องวีเลย แซ่บ แซ่บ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 
ช่วยที่ป้าลุงก่อนขอบคุณ
สวัสดีปะลุงเอาไว้
อันป้าลุงก่อน
แซ่บ
ขอบคุณป้าลุงก่อนที่ฝากสภามาให้เพื่อนพี่ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุง ที่เอ็นดูปูนา น้องมี่ ไปแม่ ฝากเงินไปซื้อสุดน้องบี้
อืม
ขอให้ป้าลุงอยู่ดีไม่แห้งเด้อ ร่ำรวย
แล้วแม่ <laughs> ไปย่างไปย่าง น้องบี้ว่าอาแม่นว่าซั่น น้องเยี่ยมอยากได้ จะขึ้นยาวเหรอ แต่บ่เห็นแบบนี้บ่ลงเลย
เออเอ็ม
อืม งามว่ะ แต่บ่มัก
มันเป็นของไทยของลาวผสมกันตรงเยอะ
ซื้อแล้วจึงมาเห็นนะ
เลือกผ้าผ้าเอาเนาะ
ถ้าคำเจ้าแล้วหนังเรื่องนี้เป็นชั่วโมง
ยังเยอะ ให้น้องบี้ก็ดีเลยเด้
โอ้
บ่ได้บ่ได้จะเถื่อสุดเด้อนี่นะ เอาเสือตัวเดียวก็ดีเลยเด้ โอ้ยอย่ามาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไม่ได้นะคะซื้อแล้ว
เปลี่ยนใหม่เพื่อนี่นะ
ในโตมงามไปลง
ซื้อแล้วพอมาเห็นสูตร
อันนี้ก็งาม แต่ว่าใหญ่กว่ามาก เลยครับ
ชุดนอนน้องเยอะ เยอะ
เริ่มแดดแล้วไปลง
ไม่เยอะเห็นแล้วผมเห็น
ส่งขายาว
ส่งอันนี้เยอะ
อ่ะเกาหัวแล้วพุ่นนะ
เห็นถุงยีนเยอะเพื่อมาเห็นถุงยีนน้องวิโอ้ยอยากได้น้องวิอยู่
แจ็คโตละเท่าใด
บ่ได้ พอดีเลยเยอะ
โตละเท่าใด
โตเท่าไรนะ วะ ส่งยีน
โตละร้อย
เสือนี่โตเท่าไรนี่ ชุดเท่าไรเนาะ โตร้อยก็ซื้อแล้วพี่น้อง
สิเอาอ่ะ
บ่มีเงินตีเบิดเลย
<laughs>
พี่พี่หามาพี่ ต่อไปใช่ ชุดหน้าเอาอะไรจะมา
แม่น
ง ามได้ช่องนั้นเด้
ก็ได้เจ้าเจ้าเบิ่งก็เห็นตัวนี้มันอยู่มันบ่ลง
ตัวละร้อย อะไรพอไปเห็นสูงยีน เฮ้ยตรงเนี้ย
ไปย่างก่อน
ได้สุดใหม่ก็หาสุดใหม่มาเฮาเราก็
ฮะ ใครเกิดใครจะปะฮะ
พ่อมันที่เกิดนะ
สิเอาบ่
แล้วต้องห้าลงทุน
เอาเอา เอา
ลืมกันเลยติเฮ้ยเดียวนี่
เอา
บ่
นึกเอือแล้วบ่
บ่อีนี่
ให้แคทไปลงเลย เอาปั้นกันมากล้วยนะ
เอาบ่ ซื้อไปให้โน
เอากุ้ยหนึ่งก็ซื้อไปให้คน
หืมสามีผู้เนี่ยสิเอาก็เอา
บ่ บ่เยอะก็เชื่อ
เงียบพอก็ได้ดีฮะ
เสียบ่ได
ซื้อไปให้ลุงนะเอาแบบนี้ดีกว่า
้
ฮะ
เอาแบบนี้ดีกว่า
ก็เป่าๆนะ
ซื้อไปให้ลุงอีนี้
ถ้าว่าอยู่นะใส่
เกือบดาวเทียมเพิ่นก็ เอาก็
เนี่ยป้างามแท้นี่
เขาเห็นเขาเห็นเลยอยากหัวสุดเลย หมูหมักแบบนี้
ต้องมาซื้อที่เสียนให้ย่าหากบ่มี
แดดเลยปะตรงไหน
งานเดียว
ลายหะนี่พี่จ้ะ แม่นบ่ลายหะ
เออมีเบิ่ง
ไปหาบังลาละเด้ยายหะนี่ยาย นี่นะนี่ นี่เด้นะ เราอีพ่อน่ะสำนี้
โอ้ใหญ่ใหญ่แน่ดีเนาะ
ง่ายอยู่บ่เนี่ย สำนี้สำนี้มันง่ายอยู่ ลูกตีนกับอันนั้นปะลง
คุยได้ก่อน
เดี๋ยวเกิดใหม่พอโรงเรียนมาตรง เขาเจ้าก็สิเลิกตลาดแล้วไปลงเลยเพราะมันก็สวยแน่
ใหญ่
โอ้อย่าเอาเถอะแม่ ตอนนี้ก็ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมอสในเด้อปะลุงพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี